ดรเอ็ม ผมรู้แล้วล่ะว่าปัญหามันคืออะไร
เอ๋คืออะไรเหรอ
พวกเรากำลังอยู่ในความฝันไงความฝันเหรอ
ความฝันเหรอเหรอ นายรู้ได้ยังไงอะ
ฉันเคยเจอพลังวิญญาณของเซนนี่ซึ่งก็คือแซนแมนเขาพาฉันเข้าไปในความฝันความรู้สึกคล้ายกันมากเลย
อ๋ออย่างนั้นฉันเข้าใจแล้วพลังวิญญาณอย่างแซนแมนสามารถพาพวกเราเข้าสู่ความฝันได้จริงๆ
เออ เออ งั้นเราแค่หยิกตัวเองแรงๆแล้วเราก็จะตื่นจากความฝันได้ เอ้ยเจ็บอ่ะ
ฮะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยเอ้ยเจ็บเจ็บเอ้ยหยิกตัวเองสิ
เฮ้ ย
นี่แน่นี่แน่นี่
ทำไมมาหยิกฉันล่ะเออ
นี่แน่
เออ
ไม่ได้ผลหรอกนะ
เออ
บางทีเราจะตื่นก็ต่อเมื่อเราสามารถชนะการแข่งขันครั้งนี้ได้อะ
ชนะยังไงคะ
อืม ฮะ
เออเออฮะ
ว้า
นั่นไง
นั่นไง ครึ่งหลังเริ่มได้กรุณาเตรียมตัวให้พร้อม
ฮึ อยากเจ็บอีกหรือยังไงทำไมไม่ยอมแพ้ซะ
เซนนี่นายอยากเป็นเหมือนคนพวกนั้นที่หัวเราะเยาะนายงั้นเหรอ
เออ อะไรนะฉันไม่เข้าใจว่านายพูดอะไร
ฉันนึกว่านายจะได้ข้อคิดจากการโดนรังแกแล้วกลายเป็นคนที่ดีขึ้นแต่ว่านายกลับเป็นแบบนี้นะ
เออฉันเออฉันตอนนี้ก็ดีแล้วไม่มีใครเอาชนะฉันได้
การอยู่ยงคงกระพันในความฝันมันไร้ความหมายทำไมนายไม่เผชิญความจริงอย่างกล้าหาญล่ะ
ฉันฉันไม่ได้อยู่ในฝันนั่นมันไร้สาระ
โอ้
เอาไม่เจอรี่จิมมี่เร็วเข้า
ทำให้มันเอกเองไม่ได้ฮะเฮ้ย พวกนาย ไม่รู้อะไรเลย
เออเออฉันชอบเซนนี่คนเดิมมากกว่านะเอ้ย
จีจี นายไม่รู้อะไรเกี่ยวกับฉัน ฉันเคยโดนรังแกโดนหัวเราะเยาะฉันไม่เคยมีความสุขเลย
เออเอ้ย ฉันเคยอ่อนแอเหมือนนาย ฉันเคยเปิดใช้วิญญาณไม่ได้ด้วยซ้ำแต่ฉัน เผชิญหน้ากับความจริงอ่ะ เออเออ นายถูกหัวเราะเยาะและรังแกเพราะนายควบคุมพลังของแซนแมนไม่ได้และเพื่อชดเชยสิ่งนี้มันเลยใช้พลังสร้างความฝันช่วยให้นายชนะทุกเกมยังไงเล่า
ฮะ ฮะนั่นมันไม่จริง
อ้า